ฝนตกซ้อมไหมผม หากินครับมนุษย์ หาไก่กบครับ ผม เรียบร้อยครับน้ำไหลหมด น้ำไหล เอาบ่ได้ครับน้ำไหล
นี่มันลง คิดว่านอนเลย
สองตัวเลยมั้ง
พูดพูดพูดตัวหนึ่ง เห็นว่าน่ะไอ้ย่างไป
ชื่อเด้
ไปไปสูงเออนั่นละเห็นเนาะ ไป
เห็นแล้วครับตัวนึง
ขวาขวา ไปลงมา ขึ้นรถขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบุญ ไปลงมาหน่อยนึงเออนั่นละ เงี้ยเงี้ยขึ้นทั้งหนาทั้งหนาเออนั่นละนั่นละ
บ่มี เออมุดน้ำแล้วเนี่ย โอ้ยมันเขียด
อันนี้แหละ
เขียดอีโม่ยังไงล่ะ ตัวตัวนึงครับตัวนึง แม่นไหมครับเนี่ย โอ้นี่เขาว่าแม่นครับเขียด ทายเขียดครับ น้ำไหลครับผมเอาไม่ค่อยได้ครับ แต่อีปูหลายๆครับเออ ไปอยู่เนี่ยอยู่ สรุปว่าไม่ได้ มันลงน้ำครับ ลงน้ำนะครับ บ่ได้ตัวนับ ฟังนี่เขาท่านได้เฮ็ดหน้านะครับแต่ฟังนี่เขาจะวานเขาแล้วครับ ใส่ปูหลายๆ พูดตัวหนึ่ง เห็น ถึงผมถึกตัวเลยนะ บอหลังพอแล้วครับผม
ตลาดเลยมันอยู่ได้บ้าเนี่ย
ท้าได้ท้าได้ไปแล้วเนาะ
ท่านออกไปเลยแหละ โอ้ยแต่ท่านนี่แหละ นี่นะเขาถือแง่หันนึง
เขียดอีแอะห้อง โอ้เขียดอัน ในห้องครับผม
โอ้เสียดาย
อี
ขึ้นถือเรื่อง
เขียดขาคำ อู้